สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเลื่อยพับ ปัจจุบันเนี่ยเลื่อยพับนี่มีหลายยี่ห้อมากเลยที่ขายในตลาด เลื่อยพับเอาไปใช้อะไรเลื่อยพับนิยมใช้ในหมู่ของคนทำงานไม้ คนทำสวนโดยเฉพาะ ชาวสวนผลไม้สวนทุเรียนเนี่ย เลื่อยพับนะครับใช้สำหรับการตัดแต่งกิ่ง เลื่อยพับที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเลื่อยดึงนะเลื่อยปูซอเห็นว่าคำว่าเลื่อยปูซอก็คืออะไรครับก็คือเลื่อยที่ถ้าเราดูตัวฟันเนี่ยฟันมันจะมีลักษณะองศาที่ เข้ามาทางตัวเราก็คือเวลาเราใช้งานนะครับเลื่อยปูซอก็คือเราใช้งานเราก็จะไม่ดึงจังหวะการกินไม้ก็คือจังหวะที่เราจะต้องดึงเข้าหาตัวเราอย่างนี้นะครับก็เป็นจังหวะเลื่อยปูซอเพราะนั้น มันก็จะเป็นการเรียกว่าได้กำลังข้อจากเราเลื่อย ปูซอเลื่อยดึงของญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากเลยแต่ยี่ห้อหนึ่งที่มีคนใช้งานเยอะๆ ก็คือ Silky อันนี้ก็เป็น Silky GomBoy Professional ความยาวของตัวใบ 240 มิลหมายถึงความยาวของตัวใบเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ย แล้วก็เป็นมีฟัน 8.5 TPI ราคาผมซื้อมา 1,400 หรือว่า 1,600 อันนั้นเป็นราคาลดแล้วด้วยนะสมัยก่อนสมัยนี้ดูในเว็บที่เขาขายออนไลน์ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย คราวนี้ ไอตัวเมื่อกี้ที่เราบอกว่าตัวฟันเนี่ยฟันเป็น 8.5 ฟันต่อนิ้ว ก็คือกรณีที่เราไปตัดกิ่งไม้ทั่วๆไปเนี่ยผมแนะนำว่า 8.5 ก็เพียงพอแล้ว เวลาเราใช้งานเนี่ยตัดกิ่งเงาะกิ่งทุเรียนกิ่งมังคุด ทำสวนผลไม้เนี่ย แนะนำเลยสำหรับเลื่อยของ Silky GomBoy เดี๋ยวเรามาดูลักษณะคร่าวๆก่อนด้าม เป็นพลาสติกผสมนะครับ กันลื่น เลยมีตัวล็อกอันนี้ตัวใบมันเปลี่ยนใบได้นะครับถ้าเกิดว่าใบมันสึกเนี่ยเรามีด้ามเราก็หาซื้อใบมาแต่บ้านเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยมีใครเอาใบมา จะเข้ามาก็มาทั้งตัวเลยยกเว้นไปหาซื้อตามงานตอนงานบ้านและสวนนะผมเข้าใจว่ามีบางบริษัทเขาเอามาขายก็ได้ใบมาต่างหากเหมือนกันใช้งานตัวนี้ ปลดล็อกนะครับเวลาเราเก็บเราก็ล็อกเวลาเราใช้งานเราก็ล็อกเห็นว่ารุ่นนี้นะครับมันมีล็อกอยู่2ระดับก็คือองศาของมันกรณีที่เราตัดองศาที่เราก้มตัดก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราแหงนตัด อาจจะต้องเป็นนี่นะครับองศาที่ ใช้ในการตัดอาจจะ ขึ้นมาอย่างนี้นี่แล้วก็เลื่อยเรื่อยเรื่อยระวังครับนี่ ฟันคมมากเลย ผมเคยทำงานในสวนกันแล้วก็โดนฟันเนี่ย ไปเรื่อยแล้วขากางเกงยีนขาดเลยแล้วก็เป็นรอยแผลต้องไปหาหมอเลยก็เคยมาแล้ว อันนี้นะครับก็คือ Silky GomBoy Professional ใบ ขนาด 9.5 นิ้ว ลูกส่งมานี้ มีคนถามเอ๊ะแล้วมันตัดกิ่งได้ขนาดไหนผมเคยตัดกิ่ง2นิ้ว3นิ้วก็สบายๆหรือบางทีเนี่ย บางวันเรามีภาระต้องเล่นกับ กิ่ง4นิ้ว ก็ยังใช้งานได้ เดี๋ยวนี้ผมจะมีรุ่นอื่นๆมาแนะนำให้ดูด้วย เอามาดู Silky อีกตัวหนึ่งดูราคาตั้งอันนี้ผมจำได้เลยไปซื้อมาในงานทีนี้ซื้อใน ออนไลน์ก็ราคาประมาณนี้ครับ900กว่าบาท ราคาตั้งเขา 1,200 อันนี้เป็นอะไรครับ Silky Pocket Boy Curve Professional ขนาดใบ 17 เซนหรือ 6.7 นิ้ว จำนวนฟันนะครับ 6.8 ฟันต่อนิ้ว เดี๋ยวมาดูสิเป็นยังไง นี่ ตัวนี้นะครับตัว Silky Pocket Boy Curve Pocket Boy คือ ดูขนาดมันก็บอกว่าใส่กระเป๋ากางเกงยีนก็ได้ ล็อกดีๆนะครับตัวนี้บอกเลยคมมาก โอ้อันนี้ครับเป็นโค้ง คือฟันโค้งที่เขาบอกเมื่อกี้ว่ามันเป็น curve เนี่ยนะครับ ฟันโค้ง เหมือนกันครับตัวตำแหน่งในการล็อกใบเลื่อย2ตำแหน่งตัดมุมต่ำ ล็อกตรงนี้ตัดมุมสูงล็อกนี้ ตัวนี้นี่ความแข็งแรงทนทาน ใช้ได้เลย เป็นเลื่อยที่ผมติดไว้ติดกระเป๋าไว้เวลาผมไปทำสวนผมก็จะใช้เลื่อยตัวนี้เป็น หลักๆ Pocket Silky Pocket Boy ก็เป็นเลื่อยที่แนะนำสำหรับชาวสวนหรือว่าคนที่ชอบตัดแต่งกิ่งที่ต้องการความเนียบต้องการความคมต้องการประสิทธิภาพ Pocket GomBoy มาถึง ตัวสุดท้าย พี่ใหญ่ Silky Gunfighter นี่ครับ Gunfighter นี่ขนาดค่อนข้างยาวเลยคำว่า Gunfighter คืออาจจะมาจากตัวด้ามเนี่ยเป็นเหมือนด้ามปืนนะ ตัวนี้ผม ได้มาจาก ตลาดมือสอง ถ้าไปดูราคาในเว็บก็ เป็น 2-3 พันเหมือนกัน ถามว่ามันแตกต่างจากไอ้สองตัวที่ผ่านมายังไงคือนี้มันโอ้โหมันนี่ครับ ตัวนี้มันสำหรับงานที่หนักมากกว่า Gunfighter 270 อันนี้ไม่มีฉลากเราต้องดูจากนี้ไปแทนนะครับ ลักษณะความคมค่อนข้างจะ ใช้ได้เลย อันนี้นี่สภาพยังค่อนข้างจะ ดูดีคือถ้าเกิดเราไปซื้อเลื่อยจาก ตลาดมือสองเนี่ยสิ่งที่ จะต้องระวังก็คือว่าปกติเลื่อยที่ส่งมาขาย หรือว่าเอาใส่ตู้มาขายบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นขยะแล้ว บางเพจนี่ห้าม ไม่ให้มีการขาย เลื่อยญี่ปุ่นมือสองเลยเนื่องจาก ตัวเลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถ้าเกิด ใบมันเสื่อมสภาพมันถูกใช้งานจนทั้งความคมมันหมดเนี่ย เราไม่สามารถที่จะรับใบได้แล้วนะ คุณมีอย่างเดียวอะ คุณต้องหาซื้อใบมาเปลี่ยน ด้ามใช้งานได้อยู่ตัวด้ามเนี่ยนี่มันถอดเปลี่ยนด้ามได้ครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนไม่ยากด้วยนะผมถอดเปลี่ยนด้ามให้ดู นะครับถอดเปลี่ยนด้ามไม่ยากไม่ง่ายไม่ยากเลยง่ายมาก เหตุที่ บางเพจเขาไม่ให้ขายเพราะว่ามันเหมือนเอาขยะ แล้วคนซื้อมาเนี่ยคุณไปซื้อมา300 บาท400 บาทบางทีใช้งานไม่ได้บางทีใบขึ้นสนิมเนี่ยถ้าเห็นใบขึ้นสนิมเนี่ย บอกเลยครับอย่าไปเสียเวลาซื้อเลยในเพจมือสองอ่ะคุณมาใช้งานได้ไม่กี่ครั้งหรอกแล้วใช้งานบางทีโอ้โหต้องออกแรงเยอะมากเลย แต่ถ้าเป็นเลื่อยใหม่ๆเนี่ยถ้าเราใช้งานเนี่ยเลื่อยญี่ปุ่นนะเลื่อยใหม่ๆมันจะคมกริบใช้งานได้ กริบมากเลยเวลาตัดเนี่ยนะครับประสิทธิภาพสูงมาก เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อของมือสอง เลื่อยเป็นอะไรที่ ต้องใช้ความระวังมากกว่า อุปกรณ์เครื่องมือช่างประเภทอื่นๆครับก็ คลิปนี้ก็พูดถึงของ Silky เป็นหลักๆเลยก็หวังว่าทุกท่านที่ อยากใช้ของดีมีประสิทธิภาพ คุณภาพวางใจได้เนี่ยก็น่าจะพอเป็นแนวทางในการที่แนะนำเอาไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ